เราเริ่มเห็นตรงกัน เราลองมาเปิดใจศึกษาทฤษฎีอย่างถูกต้องของพระองค์กันครับ ว่ามันมีกฎมันมีกติกาว่ายังไง ลองเปิดใจดูนะครับ ใครครับที่เป็นคนบังคับใช้และควบคุมการใช้กติกา ใครเป็นกรรมการในเรื่องกรรม ลองกันนะครับ ตรงนี้นิดหนึ่งก่อนนะครับ แม้นผมจะไม่ได้บอกว่ามาจากพระสูตรนั้นพระสูตรนี้อย่างไรชัดเจน แต่ขอให้เชื่อนะครับว่าสิ่งที่ผมค้นคว้าและเอามาบอกท่าน มาจากพระไตรปิฎกโดยส่วนใหญ่ คำของครูบาอาจารย์และผู้ศึกษาพระไตรปิฎก จะเป็นสาระหลักของการบรรยายในวันนี้ ฉะนั้นวันนี้ประกันได้อย่างหนึ่งว่าท่านจะได้เรียนจากผู้รู้สูงสุดคือพระพุทธเจ้า ลองดูครับว่าใครเป็นผู้บังคับใช้กติกา คุณพี่มองว่าใครครับ พระพุทธเจ้าเหรอ <laughs> มีต่างไหมครับ น้องที่ดูจะวัยรุ่นหน่อย ใครครับ พระพุทธเจ้าเหมือนกัน พระพุทธเจ้าเป็นเพียงผู้รู้และเอามาบอกเท่านั้นครับ ท่านไม่ใช่ผู้ผลิต ไม่ใช่ผู้สร้าง ไม่ใช่ผู้บังคับกติกา ผู้บังคับกติกาคือสิ่งนี้ ธรรมชาติเท่านั้น และธรรมชาตินะครับ ให้ผลเป็นสองอย่างก็คือ ตบรางวัล กับลงโทษ จริงไหมนะครับ บุญให้ผลเป็นความสุข บาปให้ผลเป็นความทุกข์